บอกน้องๆ ลูกหลานด้วยที่เรียนหนังสืออยู่ขณะนี้ ลุงไม่ใช่ศัตรูของหลาน ไม่ใช่ มีศัตรูอย่างเดียวก็คือความไม่ซื่อสัตย์สุจริต คนทุจริต คนคดโกง ผมไม่เคยขอรับท่าน ผมไม่เคยได้เงินจากการเป็นนายกรัฐมนตรีนอกจากเงินเดือนเท่านั้น ครอบครัวผมก็อยู่ได้แล้ว ไม่ร่ำรวยมากมายก็อยู่ได้ มันจะรวยอะไรนักหนา มันตายแล้วไปได้ไหม มีเงินเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านแล้วมันตายเหมือนกันหรือเปล่า ขนาดโลงเท่ากันไหม ฝังมันที่เท่ากันไหม เพราะฉะนั้นแผ่นดินผืนนี้ให้เราทั้งเกิด ทั้งแก่ ทั้งเจ็บ ทั้งตาย คือแผ่นดินผืนนี้เท่านั้น
คิดถึงลุงตู่ คนที่ยืนหยัดสู้เพื่อเรา สร้างผลงานมากมายเพื่อคนไทยยิ้มได้ ให้ชีวิตเป็นราชพลี คิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ ยังคงคิดถึงลุงตู่